ใจหายวาบ สเปค HONOR Magic 8 Lite หลุดมาแล้ว หรือนี่จะเป็นมือถือที่คุ้มค่าที่สุดแห่งปี แต่เดี๋ยวก่อน ข้อมูลบางอย่างที่ปล่อยออกมากลับสร้างความสับสน และชวนให้สงสัยมากกว่าเดิมซะอีก มาเจาะลึกทุกรายละเอียดที่เรารู้ตอนนี้กันครับ หลังจากที่ HONOR สร้างความฮือฮาด้วยการเปิดตัว HONOR Magic 8 และ Magic 8 Pro รุ่นพี่ใหญ่ในประเทศจีนไปหมาดๆข่าวลือก็กระพือว่าเตรียมจะส่งมือถือซีรีส์นี้ไปตีตลาดโลกเร็วๆนี้ และที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือมีแววว่าจะมีน้องเล็กสุดท้องในซีรีส์ตามมาด้วยในชื่อ HONOR Magic 8 Lite ซึ่งคาดว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นที่เข้าถึงง่ายที่สุด ล่าสุดมีสัญญาณที่บ่งบอกว่าเจ้า HONOR Magic 8 Lite เนี่ยใกล้จะเปิดตัวเต็มทีแล้ว เพราะเริ่มทยอยผ่านการรับรองจากหน่วยงานต่างๆ ทั้ง EMVCo GCF รวมถึงมีชื่อปรากฏอยู่ในรายชื่ออุปกรณ์ที่รองรับบน Google Play Console ด้วย แต่ที่เด็ดอยู่ที่ข้อมูลที่หลุดออกมาจาก IceCat Platform รวบรวมข้อมูลผลิตภัณฑ์ชื่อดังที่เปิดเผยสเปคสำคัญๆของ HONOR Magic 8 Lite ก่อนใครเพื่อน สเปคที่หลุดมาของ HONOR Magic 8 Lite มีอะไรบ้าง อ้างอิงจากข้อมูลบน IceCat และอย่าลืมว่าข้อมูลเหล่านี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ก่อนเปิดตัวจริงนะครับ HONOR Magic 8 Lite จะมีสเปคคร่าวๆ ดังนี้ ขนาดและน้ำหนัก ตัวเครื่องบางเบาขนาด 161.9 x 76.1 x 7.76 มิลลิเมตร และหนักเพียง 189 กรัมพกพาสะดวกแน่นอน หน้าจอ มาพร้อมหน้าจอแบน AMOLED ขนาดใหญ่สะใจถึง 6.79 นิ้วเต็มตาแน่นอน ความละเอียด 15K 1200 x 2640 พิกเซล ภาพคมชัดสีสันสดใส กล้องหน้า กล้องเซลฟี่ความละเอียด 16 ล้านพิกเซล เอาใจสายเซลฟี่เต็มที่ กล้องหลัง กล้องคู่สุดล้ำ กล้องหลัก ความละเอียดสูงถึง 108 ล้านพิกเซล เก็บทุกรายละเอียดได้คมชัด กล้อง ultra wide ความละเอียด 5 ล้านพิกเซล เก็บภาพมุมกว้างได้สะใจ ระบบปฏิบัติการ MagicOS 9.0 ยังไม่ระบุเวอร์ชันย่อยที่แน่ชัด ครอบทับ Android อีกที ซึ่ง MagicOS ขึ้นชื่อเรื่องความลื่นไหลและฟีเจอร์ที่ใช้งานง่าย ชิปเซ็ต แบตเตอรี่และดีไซน์ ความจริงคืออะไรกันแน่ แต่ตรงนี้แหละครับที่เริ่มมีอะไรแปลกๆ เพราะในรายการข้อมูลบน IceCat ดันระบุว่าใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 650 ซึ่งเป็นรุ่นเก่ามากๆแล้ว แต่เมื่อเราไปตรวจสอบข้อมูลบน Google Play Console กลับพบว่าอุปกรณ์นี้ใช้รหัส SM6650 ซึ่งบ่งชี้ว่าน่าจะเป็นชิป Snapdragon 6 Gen 4 มากกว่า และนี่ก็เป็นจุดที่น่าสนใจเพราะ Snapdragon 6 Gen 4 เป็นชิปเซ็ตระดับกลางรุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานและมีประสิทธิภาพที่น่าจับตามอง และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มักมองข้าม แม้ว่าข้อมูลบางส่วนบน Play Console จะบอกว่าใช้ Snapdragon 7 Gen 3 ซึ่งเป็นชิปที่แรงกว่ามาก แต่ข้อมูลจาก Geekbench หลายแหล่งกลับยืนยันตรงกันว่าใช้ Snapdragon 6 Gen 4 จริง ๆ ดังนั้นข้อมูลที่น่าเชื่อถือที่สุดในตอนนี้คือ Snapdragon 6 Gen 4 ครับ แล้วทำไมถึงมีข้อมูลที่ไม่ตรงกัน นี่อาจเป็นความผิดพลาดในการรวบรวมข้อมูล หรืออาจเป็นการจงใจปล่อยข่าวลือ เพื่อสร้างกระแสก็เป็นได้ แต่ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเราต้องติดตามข่าวสารกันอย่างใกล้ชิดต่อไปครับ HONOR Magic 8 Lite คือ HONOR X9d ที่อัปเกรดใหม่ มีข่าวลือหนาหูว่า HONOR Magic 8 Lite อาจเป็นการนำ HONOR X9d ซึ่งใช้ชิป Snapdragon 6 Gen 4 และวางจำหน่ายในบางประเทศอยู่แล้ว มาปรับปรุงสเปคใหม่นั่นเอง ซึ่งถ้าเป็นจริงก็หมายความว่าเราอาจได้เห็นมือถือที่มีดีไซน์คล้ายๆกันแต่มีสเปคภายในที่แตกต่างกันเล็กน้อย แบตเตอรี่ที่ลดลงทำไมถึงเป็นแบบนั้น ในขณะที่ HONOR X9d ให้แบตเตอรี่มาถึง 8300 mAh แบบจุใจ แต่ Magic 8 Lite จะถูกลดความจุลงเหลือ 7500 mAh ซึ่งก็ยังถือว่าเยอะมากๆอยู่ดี แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายเล็กน้อยนะตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับความเร็วในการชาร์จ สเปคอื่น ๆ ที่น่าสนใจ รองรับ Dual SIM พร้อม SA สะดวกสำหรับคนที่ต้องการใช้ 2 เบอร์ในเครื่องเดียว Wi-Fi 6 และ Bluetooth 5.2 การเชื่อมต่อที่รวดเร็วและเสถียร พอร์ต USB-C 2.0 ดีไซน์ตัวเครื่องโดยรวมแทบจะเหมือนกับ HONOR X9d ทุกประการ มีให้เลือก 3 สีได้แก่ Midnight Black สีดำ Forest Green สีเขียว และ Sunrise Gold สีทอง สวยงามทุกเฉดสี HONOR Magic 8 Lite จะเข้าไทยหรือไม่ ถึงแม้ว่า HONOR จะไม่ได้นำ HONOR Magic 7 Lite เข้ามาขายในไทย แต่คนไทยก็ได้สัมผัสกับ HONOR X9c ซึ่งมีความคล้ายคลึงกับ Magic 8 Lite ดังนั้นเราก็ยังต้องรอลุ้นกันต่อไปว่า HONOR จะตัดสินใจนำ HONOR Magic 8 Lite เข้ามาตีตลาดในบ้านเราหรือไม่ หรืออาจจะเลือกนำ HONOR X9d เข้ามาแทนที่ก็เป็นได้ แต่ตรงนี้แหละที่เริ่มเป็นประเด็น คุณคิดว่า HONOR ควรนำ Magic 8 Lite เข้ามาขายในไทยไหม หรือควรนำ X9d เข้ามาแทน หรือจริง ๆ แล้วควรจะพัฒนามือถือรุ่นใหม่ไปเลย มาแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันได้เลยครับ เพราะความคิดเห็นของคุณอาจเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจของ HONOR ก็เป็นได้ ที่มา Spurs P https://www.spurspic.com/mobile/honor-magic8-lite/ Mobileman.